สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ KruYuii อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องที่ 1 นะคะ ก็คือเรื่องเสียงรอบตัวเรานั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะทำก็คือกิจกรรมที่ 1.1 เสียงเกิดได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม KruYuii อยากทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาเมื่อครั้งก่อนสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับความรู้ที่เราได้เรียนกันเมื่อครั้งก่อนนะคะ ก็คือเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงเด็กๆจำได้ไหมคะ สำหรับแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกา นก กระดิ่ง กีตาร์ ขลุ่ย หรือกลองเป็นต้นนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงพวกนี้ถ้าพูดถึงความหมายโดยกว้างเนี่ย ก็จะหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะที่สามารถทำให้เกิดเสียงขึ้นมาได้ เราจะถือว่าสิ่งนั้นเป็นแหล่งกำเนิดเสียงค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะเด็กๆ KruYuii จะให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือเล่มสีขาวของเราขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 29 ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดไปที่หน้า 29 นะคะ เด็กๆก็จะเจอกับกิจกรรมที่ 1.1 เสียงเกิดได้อย่างไรค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมก็เหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูที่จุดประสงค์ของกิจกรรมก่อน สำหรับวันนี้จุดประสงค์ของกิจกรรมก็ไม่สมบูรณ์เช่นเดิมค่ะ เราก็ต้องไปหาข้อความไปสืบเสาะข้อความที่หายไปจากเล่มสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ 1.1 ในเล่มสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ที่หน้า 27 ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาที่หน้า 27 ในเล่มน้ำเงินนะคะ ก็จะเจอกิจกรรมที่ 1.1 เสียงเกิดได้อย่างไร เราก็มาดูที่หัวข้อทำเป็นคิดเป็นค่ะ แล้วเอามาเทียบกันได้เลย ตอนนี้ KruYuii จะเริ่มไปเร็วแล้วนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าการหาจุดประสงค์ของกิจกรรมที่ขาดหายไปมาเติมเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราดูคำที่อยู่ชิดกับช่องว่างก่อนนะคะ เมื่อเราเจอคำที่อยู่ชิดกับช่องว่างเปรียบเทียบกันแล้วกับเล่มน้ำเงิน เราก็จะเจอคำที่หายไปนะคะ สำหรับวันนี้คำที่หายไป2คำ คำแรกก็คือคำว่าสังเกต และคำที่2ก็คือคำว่าบรรยายนะคะ เด็กๆก็เอามาเติมได้เลยนะคะ เมื่อเติมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้จุดประสงค์ของกิจกรรมวันนี้ว่าทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและบรรยายการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆค่ะ ซึ่งวัตถุต่างๆในที่นี้ที่เราจะสังเกตแล้วก็บรรยายการเกิดเสียงวันนี้นะคะ เด็กๆจะมีเพียง2อย่างเท่านั้นนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นลำคอของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ และอย่างที่2ก็คือส้อมเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุอย่างแรกที่เราจะทำการสังเกตเลยก็คือลำคอค่ะ วิธีการนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆใช้มือของเรานะคะ สัมผัสหรือแตะไปที่ลำคอของหนูเลยค่ะ เด็กๆเอามือแตะไปที่คอของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ลองพูดหรือออกเสียงดูค่ะ เอามือแตะไปด้วยแล้วก็พูดออกเสียงดูนะคะ สังเกตดูซิว่าลำคอของเราเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อพูดเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็แตะไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สัมผัสที่ลำคออีกครั้ง แต่รอบนี้ไม่ต้องออกเสียงค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ขณะที่เอามือแตะลำคอขณะออกเสียง กับเอามือแตะลำคอขณะไม่ออกเสียง ผลที่เด็กๆสังเกตได้เป็นอย่างไร เอามาบันทึกลงในตารางเลยค่ะ สำหรับตารางบันทึกผลตรงนี้นะคะ เขาให้บันทึกผลขณะออกเสียง ผลการสังเกตที่ลำคอของเด็กๆเป็นยังไงเอ่ย ลำคอของหนูจะเป็นยังไงคะ ลำคอจะสั่นถูกต้องไหมคะ เด็กๆก็บันทึกลงไปได้เลยค่ะ ลำคอสั่น และขณะไม่ออกเสียงลำคอของหนูเป็นยังไงคะ ก็จะตรงข้ามกับขณะออกเสียงเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็คือลำคอไม่สั่นนั่นเอง บันทึกลงไปได้เลยค่ะ โอเค นี่ก็คือผลของการสังเกตวัตถุอย่างแรกนะคะ ต่อไปวัตถุที่2ที่เราจะสังเกตกันก็คือส้อมเสียงค่ะเด็กๆ ซึ่งเราจะมีการเคาะส้อมเสียง แตะไปที่ส้อมเสียงรวมทั้งหมด2ครั้งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเป็นคลิปวิดีโอกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นคลิปจากคลังความรู้ Sci-Math นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการดู ถ้าที่บ้านของใครไม่มีคุณครูเชื่อว่าที่บ้านหลายๆคนไม่มีนะคะ ก็ใช้การสังเกตที่คลิปวิดีโอนี้เป็นตัวช่วยได้นะคะ เดี๋ยวลองสังเกตกันเลยนะ
เมื่อเตรียมวัสดุที่จะทำการทดลองพร้อมแล้ว มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก ให้ใช้ไม้เคาะส้อมเสียงให้เกิดเสียง หลังจากนั้นนำส้อมเสียงมาไว้ที่ข้างหู และใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆ ขณะที่ยังมีเสียง ต่อมาให้ใช้ไม้เคาะส้อมเสียงให้เกิดเสียงอีกครั้งหนึ่ง และนำส้อมเสียงมาวางไว้ที่ข้างหู หลังจากนั้นใช้มือจับขาส้อมเสียงให้แน่นทันที
โอเคค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการบันทึกผลกันค่ะเด็กๆ เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆ ขณะที่ยังมีเสียง สังเกตได้ว่าส้อมเสียงจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ตะกี้ในคลิปวิดีโอค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกที่เอามือแตะไปที่ส้อมเสียงเบาๆเนี่ย เราจะพบว่าส้อมเสียงจะสั่นนะคะเด็กๆ นักเรียนก็บันทึกลงไปได้เลยค่ะ ส้อมเสียงจะสั่นนะคะ และครั้งที่2นะคะ เราเคาะส้อมเสียงใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามือจับไปที่ส้อมเสียง ให้ส้อมเสียงหยุดสั่นทันทีเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าส้อมเสียงจะเป็นยังไงคะเด็กๆ เขามีตัวเลือกให้2ตัวค่ะ ก็คือมีเสียงกับไม่มีเสียง ตอนแรกที่เขาสั่นเนี่ย เขาจะมีเสียงใช่ไหมเอ่ย แต่พอเราเอามือไปจับให้หยุดสั่นทันทีเนี่ย เราจะพบว่าส้อมเสียงมันก็จะไม่มีเสียงใช่ไหมคะเด็กๆ พอมันหยุดสั่นปุ๊บก็ไม่มีเสียงทันทีเลยนะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องไม่มีเสียงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมที่ 1.1 ของเราวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันที่ฉันรู้อะไรเลยค่ะ เด็กๆเปิดต่อมาที่หน้าที่ 30 นะคะ วันนี้ฉันรู้อะไรมีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน ซึ่งเป็น 5 ข้อที่ง่ายมากๆค่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่าแหล่งกำเนิดเสียงในกิจกรรมนี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงในกิจกรรมนี้ได้แก่อะไรคะ เด็กๆมีอยู่2อย่างเท่านั้น อย่างแรกก็คือลำคอนะคะ และอย่างที่2ก็คือส้อมเสียงนั่นเองค่ะ นี่ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงของเราในกิจกรรมนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูที่ข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2ถามว่าขณะที่เกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงเป็นอย่างไร ขณะที่เกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ เวลาลำคอเรามีเสียง เวลาที่ส้อมเสียงมีเสียง เขาจะเป็นยังไงเหมือนกันเลย เขาจะสั่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมลงไปได้เลยค่ะ คำตอบของข้อที่2 ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงจะสั่นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าข้อที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูข้อถัดไปเลย ข้อที่3นะคะ ถามว่าขณะที่ไม่เกิดเสียงหรือหยุดเกิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงเป็นอย่างไรนะคะ ขณะที่ไม่เกิดเสียงหรือหยุดเกิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ อันนี้ก็จะตรงข้ามกับข้อที่2เลยใช่ไหมคะ ข้อที่2เนี่ยถ้าเกิดเสียงมันจะสั่น แต่ข้อที่3เขาถามว่าไม่เกิดเสียง ไม่เกิดเสียงมันก็จะเป็นอย่างไรเอ่ย ก็จะไม่สั่นนั่นเองนะคะ เด็กๆก็บันทึกลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อต่อไปเลยก็คือข้อที่4 ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียงนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ เราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียง บรรทัดแรกค่ะ เขาบอกว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการจุดๆๆครูยุ้ยช่วยนะคะ บรรทัดนี้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นนะคะ บรรทัดนี้เติมว่าสั่นค่ะ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นจะเกิดอะไรคะเด็กๆ เราเพิ่งตอบกันไปในข้อที่2 ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นก็จะเกิดเสียงนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เติมลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเติมเสร็จแล้วข้อนี้ก็จะได้ว่าเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นจะเกิดเสียง ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะคะ โอเค เราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ เด็กๆก็คือข้อที่5จะอยู่ในหน้าถัดมานะคะ หน้าที่31 โดยข้อที่5จะเป็นการสรุปแล้วค่ะ ถามว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ เขาก็ให้ข้อความที่ไม่สมบูรณ์มา1บรรทัด ข้อความก็คือเสียงเกิดจากจุดๆๆของแหล่งกำเนิดเสียง เด็กๆทายได้ไหมคะว่าบรรทัดนี้เราจะเติมคำว่าอะไร เสียงเกิดจากการอะไรของแหล่งกำเนิดเสียงนะ KruYuiiใบ้คำว่าการให้1คำและ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับฉันรู้อะไรจำนวน 5 ข้อนะคะ อีกนิดนึงด้านล่างตรงกิจกรรมชวนคิดตรงนี้นะคะ เขามีคำถามให้เด็กๆลองคิดเล่นๆ 1คำถามก็คือถามว่าทำไมหนังกองจึงต้องตึงอยู่เสมอนะคะ เด็กๆหนังกองก็คือบริเวณนี้ที่เวลาเราตีเนี่ยเราจะเอามือหรือเอาไม้ตีลงไปนะคะ เรียกว่าหนังกอง ทำไมหนังกองถึงต้องตึงอยู่เสมอเด็กๆทราบไหมคะ ลองคิดเล่นๆดูนะคะ สำหรับคำตอบของข้อนี้นะคะ เหตุผลที่หนังกองต้องตึงอยู่เสมอก็เพื่อ ทำให้เกิดการสั่นได้ง่ายนั่นเองค่ะ และเมื่อเกิดการสั่นได้ง่ายเนี่ยก็จะส่งผลถึงเสียงด้วยนะคะ เสียงก็จะเกิดได้ดังฟังชัดนะคะ ตรงข้ามกับถ้าปล่อยให้หนังกองหย่อนเนี่ย เสียงก็จะไม่ค่อยดัง ก็จะไม่ค่อยไพเราะนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันตรงไหน ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมถ่ายภาพงานในหน้าที่ 29 30 และ 31 ทั้งหมด 3 หน้า ส่งเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองในไลน์กลุ่มได้เช่นเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณ KruYuii ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ